นะครับ ชื่อจริงนี่นายวันพิชิตสิริพนานะครับปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ไฟนี้มาชกในพิกัดหนึ่งพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับกำหนดหกยก เจอกับดาวูดซามาเนียนครับนักชกอิหร่าน ก็ สามสิบห้า ปีเท่ากัน ดู นักชกอิหร่านนี้ได้เปรียบช่วงชกสูงยาวกว่าเล็กน้อยครับ
การประกบคู่มวยเพื่อดูฟอร์มทั้งสองคนครับเด่นหนองบัวนี่นักยอดนักสู้ตัวจริงแล้วครับพี่ป๋อง
ครับผม ครับผมก
ก็นอก็จากเป็นนักมวยแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวครับที่ต่อสู้แล้วก็ทำทุกวิถีทางครับ
ครับ
เพื่อเป็นผู้นำที่ดีให้กับครอบครัวแล้วครับ
ครับผม แล้วก็
เอาทุกอย่าง
ย้ำกันอีกครั้งครับสำหรับแฟนๆ ที อาร์ Boxing Promotion ครับในเดือนหน้านะครับ วันที่สองกรกฎาคมครับ จะได้ชมการชกป้องกันแชมป์ของธีรชัยศิษย์หมอเสงนะครับ แล้วก็ย้ายสังเวียนไปชกกันที่ อาร์ ซี เอ นะครับ รูปร่างมาแหมพยายามจะล้วงลำตัวครับ เด่นหนองบัวโอ้จังหวะนี้เสียหลักลื่นครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับ เด่นหนองบัวนี่รูปร่างเสียเปรียบแล้วครับส่วนสูงประมาณหกเซนติเมตรแต่ว่าไม่กลัวครับประสบการณ์ทั้งมวยไทยทั้งมวยสากลนี่ก็ถือว่าเหนือกว่าครับทางด้านของดาวุฒซันมาเนียน
พยายามจะจิ้มซ้ายลำตัวครับแหม อ่าครับทางดาวูดก็ยิงขวาตรงสวนมาเหมือนกัน
อืมล้วงซ้ายครับ ลำตัวเน้นลำตัวก่อนครับเด่นหนองบัว
แต่เมื่อสักครู่นี้มีแฟนๆถามมานะครับว่าแสงอาทิตย์นี่โดนไปกี่เข็มครับเจ็ดเข็มนะฮะ
เจ็ดเกมครับ
<laughs> แต่ว่าหมายไฟนี้ก็ต้องบอกว่าแสงอาทิตย์ลูกชายกองดินีโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงามเลยนะครับเอาชนะน็อกเอมโบเทรยาในยกที่สองครับ ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู เอเชียในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เอาไว้ได้ <coughs> ตัดลำตัวสวยครับ จิ้มซ้ายนะครับ รูปร่างเสียเปรียบก็ต้องพยายามจะเข้าวงในให้ได้ครับในหนองบัว แทกยับแทกยับแล้วตัดซ้าย
ดูดีๆครับอาจจะมีช็อตนับช็อตน็อกสวยๆให้เห็นแล้วครับมวยเวทใหญ่แบบนี้ครับ ใครพลาด
บวก ครับ
มีโอกาสหล่นครับเอาเด่นหนองบัวพยายามเร่งเกมครับ
บวกเป็นบวกครับเด่นหนองบัวครับไม่มีกลัวครับ ชวนทะเลาะ
ชก แบบนี้สงสัยจะรีบกลับบ้านหรือเปล่าครับเด่นหนองบัว
ชวนทะเลาะไม่เลิกเหมือนกันครับดาวูดครับเจอบี้หนักๆไม่ต้องถอยเหมือนกันครับ
แต่ว่าทรงการยืนการออกมาของดาวุฒนี่ถือว่าสวยนะครับ
ครับ ตัดลำตัว พยายามจะเน้นลำตัวครับ
แทกซ้ายไปดาวุฒ
ขวามาครับ ชุดนี้ดีครับ ครับช่วงปลายยกครับจะเร่งหรือเปล่าครับเด่นหนองบัวไม่ดาวุธขว้างขวามา
ดาวุธชิงเดินก่อนครับสิบวินาทีสุดท้าย ใจหมอเสงครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นแอนตาซินครับขอบคุณ Galaxy Boxing Promotion ครับ The Bazaar Theater รัชดาภิเษกและ TL Boxing Promotion ครับ
มาชมกันต่อในยกที่สองครับเด่นหนองบัวลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับมุมแดงเจอกับดาวุธซามิเนียนอิหร่านมุมน้ำเงินนะครับ อิหร่านนี่สูงยาวกว่านะครับแหมแต่ว่าจังหวะบุกของเนี่ยครับเด่นหนองบัวครับพยายามจะเดินบี้เขาติดครับเสียเปรียบรูปร่างครับก็ต้องลงทุนเดินก่อน
จังหวะเข้าทำรวดเร็วครับแล้วก็หวังผลแล้วครับเด่นหนองบัว ดาวุธสมันเนี่ยนี่ไปตามเกมของตัวเองแล้วครับมีจังหวะก็ทำครับ คอยบล็อกคอยกัน ตีกันเชียงวนไปเรื่อยครับเด่นหนองบัวพยายาม จะตัดเวทีให้แคบลงแล้วครับนะแต่ว่าดาวุธนี่ step footwork ยังดีอยู่ครับ
ครับก็พยายามจะเปิดด้วยยับซ้ายก่อนนะครับแล้วขวาตรงแต่ว่าก็ยังเข้าไม่ถึงครับดาวุธก็ยังยืนระยะได้ดีครับ มียับซ้ายแล้วก็ขวาตรงสวนมาเหมือนกันครับ พยายามจะมุดเข้าหาครับดาวุธนะครับเด่นหนองบัวครับ เน้นลำตัวอีกทีครับแหมยังไม่ถึงครับไปช่วงปลายหมัด
เนี่ยครับการต่อยระยะประชิดกับเด่นหนองบัวนี่ทำได้ดีกว่าครับชัดเจนแล้วครับ
นะครับถ้าเข้าถึงก็ต่อยได้ครับ แต่ว่าทางดาวุธก็มีตัดลำตัวสวนมาเหมือนกัน
ดาวุธเองพยายามจะรักษาระยะห่างครับเว้นช่องไฟให้อยู่ในระยะออกมาของตัวเองครับโอ้โหแต่ว่าเด่นดอกบัวบอกว่าอยู่ห่างไม่ได้ครับสั้นกว่าครับต้องเบียดเข้าไปครับเอา
อืม นี่ครับไล่เข้ามุมแล้วก็พยายามจะหาต่อยเป็นชุดๆแหมมีฟ้องกรรมการ เหยียบขา อ๋อครับตัดลำตัวสวยครับลูกนี้
ครับโดนอัปเปอร์คัตคืนไปเหมือนกันครับเด่นหนองบัวพยายามจะรุยลุยครับโอ้ย
นะครับพอไล่เข้ามุมแล้วพยายามจะออกมาเป็นชุดๆครับมา ได้ไม่ได้ครับเด่นหนองบัว อยู่ที่มุมแล้วนะครับดาวุธ ออกไม่ออก ดูแผ่วลงไปเหมือนกันครับอิหร่าน
เด่นหนองบัวนี่เน้นลำตัวอย่างเดียวเลยครับดูครับไม่ต่อยสูงครับ
อืม
เอาช่วงล่างก็นี่ครับต่อยลำตัวต่อยหน้าอกเอา มาเร่งเกมครับช่วงปลายยกที่สอง
อืม มาครับลำตัวชุดใหญ่ครับชุดนี้อ่าครับ ดาวุธ จะหนีไม่ออกหรือเปล่าโอ้ยไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ย
โดนเข้าลิ้นปีครับ
โอ้ยเน้นลำตัวเข้าไปครับ
แหม
ร่วงลงไปกองเลย
บี้จนยุบจนได้นะครับสำหรับทางเด่นหนองบัวครับ
โอ้โหสะสมครับแล้วก็จบเกมเลยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โหเช็คบินไปอย่าง